准备好了吗你准备好了吗 Are you ready? 准备好了吗นะคะนำไปใช้ได้นะประโยคนี้แปลว่าพร้อมหรือยัง准备แปลว่าเตรียมนะเตรียมพร้อมนะนี่准备好了吗准备好了吗好ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าดีแล้วนะแต่แปลว่าเอ่อเรียบร้อย เรียบร้อยแบบเสร็จอะนะเรียบร้อยหรือยังอ่าทำเสร็จหรือยัง做好了吗做好หรือยัง做好了吗แปลว่าทำเสร็จหรือยังได้ด้วยไม่ได้แปลว่าทำดีหรือยังนะคะ好ตัวนี้ไม่ได้มีความหมายแค่ดี好ยังมีความหมายอย่างอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อๆไปนะคะจะมีให้ดูเลยว่ามันแปลว่าอะไรได้อีกนะคะต่อมาค่ะ请请打开书翻到第十页请打开书打开บางคนไปจำว่าตามันคือเล่นเพราะเห็นตาหลานฉิวจริงๆไม่ใช่นะคะตามีหลายความหมายมากนะมีหลายความหมายมาก